สวัสดีครับวันนี้มานำเสนอรถไถคูโบต้า B6000 นะครับ เอาไว้สำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ล่องข้าวโพดล่องอ้อยนะครับได้เลยครับคันนี้ หลังน่าจะมาประมาณ80เซนนะครับ โคหน้าใช้งานได้ปกตินะครับรถสองเพลานะครับ พร้อม ผ่านทำรุ่นนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบๆครับ นะครับ มาดูระบบไฮดรอลิก นะครับยกขึ้นยกลงปกติครับ เครื่องดีครับคันนี้ โฟหน้าใช้งานปกติ นะครับ คันนี้ขายในราคา 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาท นะครับ ระบบ GTO ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติครับ สนใจนะครับดูที่ ศรีเทพเพชรบูรณ์นะครับหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์0622713189นะครับ ย้ำนะครับ0622713189นะครับ ขายในราคา 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาท ไม่เกิน100 โลส่งฟรีครับผม ดูครับ มาดูระบบ ไอนะครับ ระบบเครื่องครับ เครื่องดีครับคันนี้ นะครับ อันนี้ก็น้องๆเก่านอกนะครับ ขอบคุณครับ